สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแป้งศรีจันทร์กันนะฮะ นี่นะฮะ แป้งศรีจันทร์
ไปเร็ว
แป้งศรีจันทร์ตัวนี้ ใช้ดีมาก ใช้ดี ใช้ดีติดทน ติดทนนานทั้งวัน เดี๋ยวผมเดี๋ยววันนี้จะมีการแต่งหน้าให้ดูด้วยแต่ขอสรุปราคาก่อน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ตลับละหนึ่งร้อยบาท ถ้าซื้อคู่กับสเปรย์ล็อก บัตรเป็นบัตรของราคานะฮะ ถ้าซื้อบัตรราคาอยู่ที่ตัวละห้าสิบเก้าราคาต่อตัวตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท ถ้าซื้อคู่สองตัวนี้นะฮะ ถ้าซื้อคู่สองตัวปัจจุบัน ราคาปัจจุบันราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ถ้าถามว่าน้องใช้ติดทนขนาดไหน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ อันนี้อาจจะเก่านิดนึงเพราะว่าใช้ประจำ ใช้มือดีกว่า ใช้ปกปิด
ตอนนี้เราปรับวิธีการคาดการณ์กับผมมาปรับ
ใช้ปกปิดเนียนมากนะฮะ
เอารีวิว
กินข้าวก่อนไหม
เออแป๊บนึง จะเสร็จละ บาร์ของราคานะฮะ สีจะเป็นแบบนี้ สีน้องจะมีความออกม่วงๆนะฮะ ม่วงๆอมชมพูนะฮะ ซึ่ง สีสวยมาก และกลิ่นน้องค่อนข้างที่จะหอมเชียวนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้ดูด้วยนะฮะ แต่แต่จากที่สีน้องเป็นแบบนี้ก็คือสวยมาก มีสีหนึ่งที่แนะนำนะฮะ บัตรยี่ห้อนี้ แต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้นั่นเอง แต่นี้เป็นบัตรประจำตัวที่ใช้แล้วสวยมาก เดี๋ยวแต้มสีให้ดูนะฮะ น้องจะมีความออกชมพูชมพูนะฮะ ออกชมพูชมพูเห็นไหมเอ่ย อันนี้นะฮะ หา ทั้ง ทั้งสามตลับนี้ ทั้งสามตลับนี้หาซื้อได้ใน หาซื้อได้ใน Shopee Lazada Watsons นะฮะ ใน Shopee Lazada วัตหาซื้อได้ใน Lazada Shopee Watsons แล้วก็ตาม แอป TikTok ก็มีนะฮะ ตามแอปเข้าไปได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มินจะแต่งหน้าเป็นยังไง ไปดู ขอติด แผ่นหน้ามาก่อนนะฮะ
ใคร
อ่าหนูพารุ่นพี่มาซื้อน้ำ
อ๋อ
อันนี้เฉยเอาน้ำเลยพี่ เด็กกินเลย ฮะกินอะไร
มาดูกันว่าจะแต่งหน้าเป็นยังไง
ปกติหนูกินชาไทยอ่ะกินปะไม่เป็นไรไม่ต้องยังเอาเอาชาไทย
ไทยแท้นะครับ นั่งก่อน
แค่นี้เฉยเลย
เอาหวานไหมครับ
หวานไหม คุณหวานไหมหวานหวานน้อยค่ะ แค่นี้จริงทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พี่ทิ้งบานอฟฟี่ไว้แล้วมันบอกว่าถ้ามึงจะวางมึงไว้แบบนี้มันเลยเอาผ้าบานอฟฟี่มาให้
วันนี้จะไม่มีการตัดคลิปนะคะ เพราะอยากได้ความเรียวๆ พลาดคือพลาด ไม่พลาดคือไม่พลาด ลืมทาคอ คือในกล้อง ตอนนี้คือ หน้าขาวมากนะคะ มาแต่งตากันต่อนะฮะ
ได้
คุ
ไม่ได้เลยครับ
กำลังแต่งเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ที่ไหน
เห็นที่ไหน
ที่ร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเป็นรุ่นน้องพอกับรุ่นพี่ระวังโดนรุ่นพี่ทัก
คุณรู้เขาพูดว่าอะไรไอ้เอ้ยเอ้ยอยากตกอะไรวะ
ตรง
อะไรเอ้ยเอ้ยอ่ะ ไอ้รุ่นเอาขอตก อะไรมันมีคำพูดอ่ะ
ก็คือตอนนี้คือแต่งโทนม่วง วันนี้แต่งโทนม่วง
เอ้ยเอ้ยเราขอตกอะไรสักอย่าง
นะฮะ
อ๋อเพราะวันนี้ไปดูงานไง
ที่ไหนอีกแล้ว
ดูงานปีสาม
ไปอยู่นะ
ที่ร้านรวยเหมือนเดิมตาเกลียวกันว่ะ
ค่ะ แป๊บนึงนะ
ที่ร้าน
ทำโกโก้ก่อน
หูเป็น อะไร
ไปเก็บของ
เก็บอะไรเก็บสิ ไม่แดะ มาเอา ต้องสั่งอะไรคุณ
มีแค่อะไรอ่ะ
เราเที่ยวไหน
แค่มันเดินไปซื้อข้าวซื้อขนมก่อน
เอาของฝาก
ใช่
อันนี้จบผมเลยก็ได้นะตอนจบอ่ะ ไม่ต้องรอหนึ่งวันนะ
ยังไม่ถูกจบ
ผมยังอยู่
พูดเล่นเนาะ
นี่นะคะสภาพตาเรา
ว่าจบแล้ว ก็จบวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราแต่งงานแล้ว
เอาไม่เอาแต่งงานก่อน
โอเคครับ
สาเหตุที่เราจะไม่แต่งหน้าเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วคนโครงหน้าดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือเราสิวขึ้นแค่นั้นเลย
โอเคครับ
เออปัด
ว่าโน้ตจะเลี้ยงไอ้แก้ว
ต่อไป เริ่มลงบัตรแล้ว บัตร
อะไรเงินอยู่ที่บ้านในกระปุกไม่ได้หยิบออกมา
ใช้ตัวนี้ ตัวเดียว
ตามคุยเลยนะ
แต่ลาการ์ดคือ
ลืมหยิบออกมาเลย
ใช้ดีนะ แต่รู้สึกว่า
ไม่ร้อนมึงร้อนไม่
มันไม่เหมาะกับโทนเราเท่าเท่าไหร่ แต่จริงๆก็
จบคือจบอะไรแล้วมีนาใช่ไหม
เดี๋ยวลองมาผสมกันนะฮะ
ไม่รู้เลย
ถึงสอบเสร็จในตารางก็ อาทิตย์ต้นแล้วมีนา
มาชิมแล้วเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อไหร่ล่ะ
เจ็ดมีนามั้งไม่รู้เนี่ย
แต่ก็มีนี่เนี่ยเหรอมี มีข้อสอบในตารางก็ล่ะ
ไม่นอกตาราง
มี
นอกตาราง
มี
มีในตารางด้วย
มีในตารางด้วย
ไอ้แม่ไปไหน
ไปด้วย
เดี๋ยวก็มา
รอก่อนซื้อชาเขียวอยู่
แล้วก็มีปัดชิมป่ะ
มี
เออมีปัดชิมด้วย
ปันฉิมจะลืมเรียน
ขาดไม่ได้ปัดชิม
ต่อไปเรามาใช้บัตรของตัวนี้กันนะฮะ
ดูนะสิ ทำให้
ต่อไปใช้ลิปนะฮะ
จะปิดเทอมยังเนี่ย
ของตัวนี้
ยัง รอจบจบแล้วก็มีปัดฉิมของแผนกเราอีกแค่แผนกเราแยกออกมา
กับผสมกับตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ แต่งหน้าลุคมีน
หนูเข้า
คือแต่งยังไง ก็คือที่แต่งในทุกวันก็คือ
เดี๋ยว
ใช้สีเข้มผสมกับสีอ่อน
หน่วยกิตหนึ่ง
ชีวิตจบ
หน่วยกิตหนึ่งมันหลายตังค์แล้วก็คูณหน่วยกิตเข้าไปสามหน่วยกิตสี่หน่วยกิตหน่วยกิตละสามสี่ร้อยอ๋อหน่วยกิตห้าร้อยอ่ะต่ำต่ำสามหน่วยกิตก็พันห้า
ตาย
นี่นะฮะ
หวาน
ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้
สามหน่วยกิตก็พันห้าสี่หน่วยกิตก็สองพันที่วินเอาสองพันมึง
เพราะว่าให้ปากมัน เหมือนได้บำรุงด้วยนะฮะ
อร่อยอ่ะ
มึงก็อ้วกแล้ว
ไปเอาพี่มาสวัสดีค่ะ
ครับดีค่ะ ชาเขียวเหมือนเดิมนะไม่ได้ใส่ขาสั้นด้วย
ขาเป๋ไง
อ๋อ
เป็นไงเป๋
เดี๋ยวอยากเข้าฟันก็พอแล้ว
แล้วแค่หายหกล้มเหรอ
ไอ้ทันแล้วเข้าฟันเรียบร้อย
เดี๋ยวดูแล้วสตอรี่เลยมันหดหู
เรียบร้อยดียังเมื่อวานไอ้โครงงาน
โรงงาน ใกล้แล้ว ได้แล้ว ใกล้ตาย เรียบร้อยแล้ว
ใกล้ตาย ใกล้ตายครับ
ซึ่งลุคที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ที่แต่งในทุกวัน
ขาดได้
กระเป๋าที่ร้านอาจจะเป็นกระเป๋า
ต่อไปเหลือล็อกหน้าแล้ว
ขาดโครงงานแล้ว
น้องทำไมไม่ไป
มัน
ต่อไปก็ใช้สเปรย์ล็อกหน้านะฮะ ซึ่งเราจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรไปหากันเอาเอง
เอ้ยไอ้นี่ทักมา
แต่นี่ก็คือลุคของเราในวันนี้นะคะ แต่งหน้าเพียงไม่กี่อย่าง แต่ก็ออกมาสวยได้นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับฟัง รับทราบรับ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ จนจบ บาย